สามัญนะครับ การประชุมในวันนี้นะครับเราจะมีสมาชิกของสมาคมอยู่สองกลุ่มด้วยกันใหญ่ๆคือประเภทสมาชิกสามัญซึ่งณทะเบียนของสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยนะครับเรามีสมาชิกสามัญนะครับสมาชิกสามัญ ซึ่งได้มีการรายงานทะเบียนให้กับการกีฬาประเทศไทยให้กับนายทะเบียน ของสมาคมกีฬาประจำกรุงเทพมหานครแต่ไปเมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเรามีสมาชิกสามัญอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ ค่ายสมาชิกนะครับ แต่ต่อมาเมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีสมาชิกสามัญที่ มีความประสงค์จะขอลาออกจากการเป็นสมาชิกหนึ่งค่ายนะครับซึ่งเราก็ได้รับทราบและขณะนี้เราก็มีสมาชิก เหลือเพียง สี่สิบ สามัญเหลือเพียง สี่สิบเก้า ค่ายนะครับแล้วก็ตาม หลักของการจัดประชุม สามัญหรือวิสามัญก็แล้วแต่เนี่ยต้องมีสมาชิกสามัญเกินกึ่งหนึ่งถึงสิบลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งนายกได้ดังนั้นในวันนี้นะฮะเพื่อให้สะดวกและง่ายแก่การพิจารณาการตรวจสอบการตรวจนับนะฮะเราก็จะแบ่ง ที่นั่งออกเป็นสามโซนด้วยกันนะฮะโซนที่หนึ่งโซนตรงกลาง